โอเคครับ ก็กราบสวัสดีแล้วนะครับ อยู่กับผมบราโอ๊กเนาะ วันนี้ผมจะมาพารับ เอ้ย ผมจะพาไปรับหน้าฟรีหนึ่งหน้าเนาะ แล้วก็มารีวิวหน้าที่มาใหม่เนาะ อันนี้คือการพากย์เสียงทำนะ เสียงอาจจะไม่ตรงกับคลิปนะครับ นี่หน้าแรกของเราเนาะ กดเข้าไปเลย กดรับ อ่า รับเสร็จแล้ว เดี๋ยวไปดูหน้าต่อไปเลยเนาะ โอเคครับ หน้าต่อไปเดี๋ยวเรามาโหลดสักครู่นะครับ นี่เลยก็จะเป็นหน้านี้เนาะ ขายในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ Robux นะครับ ใครอยากได้ก็ไปซื้อกันได้นะครับ นี่เนาะ ก็จะเป็นอย่างนี้เลย ไปดูจานต่อไป โอเคนะครับ หน้าอันนี้นะก็จะขาย หนึ่งร้อยห้าสิบ Robux เหมือนกันนะครับ นี่เป็นหน้านี้ อันต่อไปนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ โล ใครอยากได้สามหน้านี้ก็ไปซื้อกันได้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์หน้าทั้งหมดไว้ข้างล่างเนาะ สำหรับวันนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรนะครับ สำหรับใครที่หลงเข้ามาดูก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe ด้วยนะครับ คลิปเราจะไปสู่ร้อย sub เอ้ย ช่องเราจะไปสู่ร้อย sub กันแล้วนะครับ ขอบคุณสำหรับทุกคนที่เข้ามาติดตามผม ขอบคุณสำหรับคนดูนะครับ ขอบคุณครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาครับ ขอโทษที่ลงคลิปช้าด้วยนะครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย